สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านรีโนเวทใหม่ หมู่บ้านธนาบุญ โซนสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขายในราคาเพียง 2.19 ล้านบาทเท่านั้น ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ห้องนั่งเล่นและที่จอดรถค่ะ บ้านอยู่ในโครงการมีรปภ.รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะ ใกล้ถนนใหญ่ ฟรีของแถมมากมายค่ะ ปั๊มน้ำ แทงน้ำ ฮูดดูดควัน เตาแก๊ส เครื่องทำน้ำอุ่น สถานที่ใกล้เคียง ถนนวงแหวนรอบ 3 แยกสะเมิง บิ๊กซีแม่เหียะ สะพานท่าใหม่อิ เซ็นทรัลแอร์พอร์ต สนามบินค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ทางเรายินดีบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ